ตามหารักที่เธอลืม ทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะหนึ่งทุ่มตรง
ครับ
เบสเล่นกับพี่แจมพี่แจมเล่นกับเบสเราจะได้เล่นด้วยกันอีกไหมถ้าเกิดทุกคนทำให้ถึงสิบอาจจะได้เล่นด้วยกัน
นั่นน่ะดิ เออเนาะ
ลูกค้าต้องเห็น ลูกค้าต้องซื้อละ
มานานยังลูกสักพักครับ
ซื้อทีวีเพิ่ม มันนับทีวีอ่ะ
แปด เนี่ยแปดแล้วได้อะไรแปดเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงคลิปใหม่ให้ดู
คุณก็ต้องลงอยู่แล้ว
ไม่ใช่อันอื่นดีลงอันอื่นดี
อ๋อโอเค ร้องเพลงด้วยกันหนึ่งบทเพลง
เออนี่ไงเออนั่นเนาะ เออเดี๋ยวร้องผมกับเบสร้องเพลงด้วยกัน ถ้าได้แปด แบบดีดกีตาร์ร้องเพลงเนี่ย
อืมแบบชัดๆให้เลย แบบร้องดีๆอ่ะไม่เพี้ยนอ่ะแบบไม่เพี้ยน
เบสเบสร้องใช่ไหม
ไม่ร้องด้วยกันดิพี่ต้องช่วยหนูดิ
เก้าลงอะไร โห
เอาแปดได้ถึงก่อน
เอาแปดก่อนไหม
แล้วเก้าเดี๋ยวมาตามค่ะ แต่อยากให้ดูเพราะว่าไปเกาะสีชังเกาะสีชังสวยมาก
เขาบอกว่าแปดร้องเพลงละคร อยากให้ใครคนนั้นที่เขา
โอ้พี่ดูเสียงหนูด้วยหนูร้องเพลงลูกทุ่งไม่ได้
อะไรนะ เดี๋ยวพี่ร้องให้ ถ้าได้แปด
จริงเหรอ
เออพี่ร้องเอง เบสเล่นกีตาร์ ยากกว่าเดิม หนักไปอีก
พี่พี่แจมเล่นเปียโนสิ ไหม
ฮะ
ถ้าได้เก้าก็เล่นเปียโน
ได้เล่นได้
ให้มันต่างไงก็แปดเล่นกีตาร์ใช่ปะเก้าเล่นเปียโน
หมายถึงว่าเล่นคนเดียวนะ
ได้ก็ร้องด้วยกันไง
เอาต้องยกเปียโนมา
เอาเปียโนอยู่บ้านเหรอ
<laughs> อยู่บ้านดิจะไปไว้ไหนอะ
ช่องวันก็มี
อยู่ตรงไหน
ห้องซ้อมไงไม่มีเหรอ
ซ้อมไหน
อ้าวหนูเคยเห็นในห้องที่เรา
อันนั้นเข้าไปเรียนเขายกไปเรียนครูเขาไปสอน
ให้เบนร้องเพลง
นาฬิกาสวย ขอบคุณครับ เปิดสองเครื่องแล้วนะเยี่ยม
เปิดสองเครื่อง
พาคินเป็นขวัญเนตร
สิบวิ่งด้วยกัน
เออใช่สิบแบบต้องวิ่งผมว่าวิ่งกันแน่
หนูนั่งรถกอล์ฟถ่ายคลิปให้ดู
ๆมันไม่เคยมีเรตติ้งเรื่องไหนสูงขนาดนั้นเลยนะ
โอ้แล้วให้หนูวิ่งเหรอ
แค่แค่เก้าอัพขึ้นไปนี่คือแบบสุดๆแล้วอะ
ก็ได้หนูวิ่งด้วยก็ได้แต่พี่รอหนูนะถ้าหนูเมื่อย
แต่ว่าคบกันยังคะยังครับ
อะไรคบกัน
เขาถามว่าคบกันยังคะยังครับตอนนี้ภาคินกับขวัญเนตรเขาเปิดใจกันแล้วแหละ
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดู ว่าเขาจะสมหวังกันหรือเปล่า
ว่าเขาจะใช่ค่ะว่าเขาจะเป็นแฟนกันตอนไหน
เขาอาจจะไปเกาะสีชังแล้วกระโดดน้ำลงไปเลยก็ได้ ไม่เอาแล้วเว้ยก็กระโดดเรือไปเลยแล้ว
ไม่ตามแล้วเว้ยเหนื่อย
แล้วภาคินก็ปิดตัวไปเลย ขอบคุณนะครับขอบคุณสติกเกอร์นะครับ
เรื่องจริงทุกคนสิบเถอะแล้วดูดิเรากำลังมาดีๆแล้วก็มามีกีฬามามีอะไรเลื่อนเวลาเดี๋ยวก็มีหยุดอีกอะไรไม่รู้อ่ะไม่มีกีฬา
ตอน ตอนจบ ตอนจบตอนจบพาคินพาคินโดดเรืออยู่ที่เกาะสีชัง
เราจะได้ไหมสิบอ่ะ เดี๋ยวเรือทำไม
ตอนสิบไง โดดเรือหนีขวัญเนตร
ให้หนูตามอีกเหรอ
ใช่หนู
ตามพ่อคนเดียวก็เหนื่อยแล้วหนูต้องตามพี่อีกเหรอ
หนูมุด มุดน้ำลงไป
พัก
กลายมาเป็นอควาแมน
เข้าแต่เรื่องซูเปอร์ฮีโร่วันๆมีแต่ไอรอนแมนกันดั้ม อะไร เดี๋ยวมีอะไรนะไอตัวนั้นก็มีไอไม่ใช่ที่พี่เอ่อ
รถรถ
กัปตันอเมริกาเหรอที่พี่ก็ดูไว้เหมือนกันแบ็กแมน
แบทแมน
หลายตัวมากวันๆ
แบทแมนมันมีมอไซค์เว้ยถ้ามันตั้งที่บ้านอาจจะเท่มาก
นะนะ
คือตัวตัวตัวแบทแมนใหญ่ขับรถ แล้วแบบ นั่งมอไซค์นี่โคตรเท่อะอยากได้อยู่แต่ ไม่ไหวสเปคพี่พระเอก
ขวัญเนตรค่ะ
ตอนจบเป็นชาวประมง ไปนั่งตกหมึก
มาอยู่เกาะสีชัง
ไปนั่งเกาะเกาะสีชังก็นั่งตกหมึกกัน
โอ้ไม่พระเอกกับนางเอกไปนั่งตัวหมื่นแล้วก็แบบว่าเป็นกล้องขึ้นบนฟ้าแล้วจบบริบูรณ์
จบบริบูรณ์ที่พระจันทร์
ว่าไปเป็นชาวประมงอยู่เกาะสีชัง อยากให้มีทุกวัน เออถ้าละครเรื่องนี้จบแล้วเนี่ยแต่ว่าถ้าเรตติ้งไม่ถึงสิบเราคงไม่ได้เล่นคู่กันอีกนะทุกคนถ้าอยากให้เราขึ้นเล่นคู่กันอีกก็ต้องดันให้ถึงสิบ
กันดั้มอยู่บ้านอาครับตอนนี้ดื้อมาก เบสเจอกันดั้มยังยังเบสยังไม่เคยเจอกันดั้ม
หนูไม่ชอบนกค่ะหนูกลัวมันจิก
อ้าว กันดั้มไม่จิกกันดั้มนิสัยดี
แล้วถ้ากันดั้มจิกหนู
กันดั้มไม่จิก
แล้วถ้ากันดั้มกัดหนู
กันดั้ม ไม่กัด กันดั้มนิสัยดี เดี๋ยวซื้อทีวีเพิ่ม <laughs> ซื้อแบบกี่เครื่องเรตติ้งเยอะขึ้นเนี่ย
อืมแต่พี่แจมแบบพูดถึงกันดั้มทุกวัน เปิดคลิปให้ดูด้วย
ใช่กันดั้มน่ารัก
น้องน้องบิน
เขาก็บินอยู่ของเขาอะครับไม่มาหาหรอกเขาก็กลัวคนเหมือนกัน ต้องทำให้ไว้ใจกันดั้มถึงจะกล้ามาเล่นด้วย ต้อง
อิจฉานกจังเลย
กันดั้มกันดั้มต้องเกาหัวให้เอ้ยต้องเกาหัวให้กันดั้มแล้วกันดั้มก็จะแบบไว้ใจ
ไม่เคยอิจฉาเลยอิจฉานกจังเลยได้อยู่ใกล้คนหล่อ
ถ้า ถ้าไม่ถ้าไม่เกาหัวให้กันดั้มก็จะไม่ให้เล่นด้วย
คงมีแต่นกสินะที่พี่ลูบหัว
บอกข้างบ้านให้ดูด้วยใช่ ครับเบสพูดอะไรนะ
คงมีแต่นกสินะที่พี่ลูบหัว
ก็รูปตรงอื่นไม่ได้เดี๋ยวจิก
อ้าวตัวเองยังกลัวน้องจิกเลย
ไม่ก็เรารู้
ตัวเองยังกลัวน้องจิกเลยแล้วบอกน้องไม่จิก
เรารู้ใจไงเรารู้ว่าแบบเขาเขา
แล้วกลัวน้องจิกทำไม
ก็เขาไม่ให้จับตรงนั้นอยู่แล้วเราก็เกาตรงหูตรงคอ พอเกาตรงคอแล้วเขาก็จะไม่จิก
แล้วถ้ามือเราเผลอไปโดนตรงหัวแล้วน้องจิกปะ
ไม่โดนหัวมันเล็กนิดเดียวกันดั้มหัวมันเท่าเขาเนี่ย จะไปโดนอะไรผมมันแล้วมันไม่โดนหรอกเพราะเราเห็นผมมันจะตั้งผมมันจะชี้ขึ้นอย่างนี้ ตลอดเวลา
มีตัวเดียวเหรอ
เคยเห็นยังเคยเห็นกันดั้มมีตัวเดียว
ก็พี่เปิดคลิปให้ดูแล้วไง
แล้วเวลากันดั้มตื่นเต้นอ่ะผมมันจะ มาอย่างนี้เลยเป็นเป็นหัวขวานเลย
เลี้ยงเลี้ยงแต่นกเหรอ
อัน ใช่
เลี้ยงเลี้ยงแล้วเลี้ยงหนูด้วยได้ปะ
พี่ว่าแล้วไม่ต้องพูดอย่างนี้ ไม่คมเลยอ่ะ
พี่ก็สอนหนูสิพี่เก่งไม่ใช่เหรอ
เบสเลี้ยงหมาหมอเอามากองแล้วไม่เอามา
พี่เก่งดูแล
กล้องอ่ะกล้องก็เลี้ยงลาบราดอร์เดี๋ยวกล้องบอกว่าจะเอามาอยู่
หมา
มา
พี่แจมไปส่งคุณย่าแล้วเหรอ
ไปส่งคุณย่าแล้วเหรอหมายถึง
ก็คอมเมนต์เขาถาม
ไปรู้ได้ไงว่าผมไปส่งย่าไหม
ก็เมื่อวานพี่พูดว่าวันนี้พี่ไปส่งย่า
เมื่อวานอ๋อเหรอวันนี้อาไปส่งครับผมออกกอง
ตัวเองพูดเองแล้วก็แบบเออรู้ได้ไง
เยอรมันทักจ้าทักครับ
เออเนี่ยแจมบอกเองเมื่อวานบอกใช่ปะ โวยวายตัวเองเป็นคนพูดเอง
แจมรีวิวพี่เบสหน่อย
พี่แจมหน้าพี่จะหลุดไปครึ่งหนึ่งแล้วเขาอยากดูความหล่อแฟนคลับพี่เขาอยากดูความหล่อของพี่หันกล้องไป
ก็ให้เบสได้เต็มเต็มไง มันเลื่อนเบสดูดิพี่ก็ขยับ
มันเลื่อนก็ครับเถิบมาสิ เออ โอ้
ไม่เห็นเนาะ
อือฮึ แฟนคลับเขาอยากดูความหล่อใช่ไหมคะเขาไม่ได้อยากดูหนูหรอก
น้องเบสวันนี้มีกี่ฉาก
มีพ่อพี่แจมเป๊ะ เบสชี้ๆพี่แจมหน่อย
พี่ตีมาบล็อกกันดีกว่าครับพี่ตี
ไม่สิงพี่ไปเลยละเบส เบสมันสิงสิงไหม
ก็เขาบอกให้ชี้
เรื่องนี้แจมหล่อมากงงขอบคุณครับ
เขาหล่อตั้งนานแล้ว
น่ารัก ลงคลิปยังวันนี้ยังวันนี้เบสยังไม่ได้ตัดให้
เขาหล่อตั้งนานแล้วแต่ทุกคนแบบอาจจะเพิ่งเห็นอาจจะเพิ่งโดนตกใช่ไหมคะ
เบสยังไม่ตัดให้เลยคลิปอะ
พี่ไม่ส่งให้เลย
เอาเหรอ
ต้อง AirDrop ถึงจะชัด
เยอรมันก็ดูสด ที่นู่นดูดูดูของไทยได้ด้วยใช่ไหมครับ
ก็ดูออนไลน์หรือเปล่า
เบสหนาวเลยครับใช่อากาศเย็นตอนนี้ติดลบสิบแปด
ต้องชอบแหละ
อะไรนะครับ
ต่อไปดีนะไม่ตัดคลิปให้นะ
ชอบชอบชอบครับ
ต้องชอบอะไรของเรา
เออ
เราเอาคลิปเราเป็นตัวเป็นแบบ กันไว้อยู่อะเขาไม่กล้าทำอะไรหนูหรอก
ใครไม่ชอบเบสวะในกองเนี่ย
เยอะแยะ
วามหน่อยใครไม่ชอบเบสบ้างยกยกมือหน่อยครับยกมือหน่อย
เยอะแยะแต่พูดไม่ได้ พุ่มกลับแล้วหนึ่ง
โอ้ยไม่ต้องนับเลย ให้อยู่
พี่เป็นแฟนคลับเบสเลยนะ
อ๋อเหรอ
เอออย่าไปอย่าไปว่าพี่ใน
เออ
ทุกคนต้องชอบหนูหมดทุกคนกลัวหนูโพสต์ด่า
ใช่เดี๋ยวเบสโพสต์ด่า
เดี๋ยวหนูโดนเดี๋ยวหนูแขวนเขาแบบเห็นหนูยอดฟอลเยอะเขากลัวโดนแขวน
เออเดี๋ยวเบสโพสต์ด่า
เขาก็เลยต้องชอบหนู
ยุ่งเลยคราวเนี้ย
หนูไม่เคยโพสต์ด่าใครเผื่อตลก พี่ทำไมอ๋อพี่ไม่ร้อนเพราะพี่มีพัดลมไง
นะ
เนี่ยถ้าหนูนั่งตรงนี้พัดลมไม่ถึงแต่เนี่ยถ้าหนูอยู่ตรงเนี้ยพัดลมถึง
เอา
โห
เอาพี่ก็นึกว่าเบสหนาวพี่เบสห่มผ้าห่ม
ก็ไม่แบ่งพัดลมให้เลย
ก็เบสห่มผ้าห่ม
มันจะเข้า เสียงพัดลมมันจะเข้ากล้องปะ
ไม่
มันจะเป็นตื้ออย่างนี้ปะ
ไม่รู้ ไม่รู้
เป็นเบสได้ไหม อยากเป็นหนูเหรอคะอยากใกล้ชิดคนหล่อใช่ปะล่ะ
เป็นได้เป็นได้
วาสนาหนูนะทุกคน
เข้าค่ะ
เห็นไหมมันเข้าเอาพัดลมออกไป ไม่เอาออกห่างๆกว่านั้นสิก็อย่าเอาไว้ตรงลำโพง
มันก็อยู่ตรง มันอยู่ตั้งนานแล้วนะตรงเนี้ย มันอยู่นานแล้วนะตรงเนี้ย
ไม่ใช่ตไม่เอาไว้ข้างล่างแล้ว เอาออกไปแล้วค่ะ อยากสิงร่างเบส หนูวาสนา ไม่อยู่ใกล้คนหล่อ ทุกคนขอบคุณสติกเกอร์นะคะขอสติกเกอร์อีกได้ไหม ร้อนเหรอ
ไม่มา
เสียงมันเข้า
เอามาเป่าให้ไง
อ๋อกลัวหนูร้อนเหรออุ้ย
ไม่กลัวเบสบ่น
เป็นห่วงก็พูดเป็นห่วงทำให้ก็คือทำให้ไม่ต้องมาอ้างอะไรอย่างอื่น
โอ้ย
ทำให้ก็คือทำให้
เอ้ยเบสเบสน่ารัก
ว้าหนูขออันนี้ให้พี่แจมพี่แจมทำให้กินแบบหนูทำให้เคี้ยว
มันไม่เข้ามาตรงพี่ไง
อ่าอ่าพี่แจมเขาเถิบเข้ามากลางๆทุกคนขอขอก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้ให้พี่แจมทำท่า
เอามามาดิ
เคี้ยวด้วยนะแบบอร่อย นี่นะ
กินไอติมมันต้องซุด เอา
พี่กินไอติมอีกแล้วเหรอ
มันไม่มีช้อนน่ะ
เมื่อกี้มันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวหรอที่หนูได้อ่ะมันไอติมเหรอ
ไอติม
เบสจะสิงพี่แจมแล้วอ้าวก็ถ้าหนูนั่งไกลหนูก็หลุดเฟรม เข้าใกล้ได้ไหมอ่ะ หนูเข้าใกล้ได้ไหม
ถามเขาดิ
ขอเข้าใกล้
เบสเข้าใกล้ผมได้ไหม ได้ยังไงได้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 
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยใกล้ไปโอ้โหเบสตกใจโอ้โหมึงว่าอะไร เออมีอะไรปกติ
น่ะเดี๋ยวเหงานะเหงาเลยปิดกล้องปุ๊บเหงาไม่เจอหนูอ่ะพูดเลยเหงาแน่ไม่มีคนปั่นไม่มีคนตลกอย่างเงี้ย
เออ เออ
อย่าลืมดูละครนะคะทุกคนเรามาไลฟ์ไม่ให้ทุกคนดูละครนะเนี่ย แม่จะมาเหรอแม่หนุ่ยอ่ะ
แม่มาเหรอเฮ้ยขอบคุณครับ เบสทำเถอะฝึกไว้จะได้ชิน ไม่มีใครเหมือนเบสนะ ใช่
อะไรเหรอ
เขาบอกว่าเบสไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครกล้าเหมือนเบส
จริงป้าอาถามพี่แจมดิพี่แจมเล่นอยู่ในวงการมานานอ่ะมีคนเหมือนหนูปะ
จริงจริงจริง จริงจริง จริงจริงๆนานแล้ว
ไม่เหมือนเหรอ
ใช่
ไม่เหมือนคือเป็นยังไง
เขาก็จะอีกแบบหนึ่งคนละแบบ
หนู friendly ไงใช่
ใช่ก็น่ารักกันคนละแบบ ทุกคนมีความน่ารักในตัวเอง เฮ้ยฟุตบอล
พี่แจมไปเตะบอลแต่พี่แจมก็ไม่ยอมถ่ายคลิปมาให้ดูเลยค่ะ
ใครจะไปถ่ายพี่เตะอยู่ไง
ฝากเพื่อนถ่ายสิตอนยิงอ่ะ
เพื่อนก็เตะเรามันไม่ได้เหมือนบอลที่ที่ที่โบ๊ทมันแข่งนะที่มันจะมีตัวสำรองมีอะไรอะคือมันเล่นกันเต็มทั้งทีม
ก็อยากให้ลงเตะบอลน่ะเตะบอลแล้วมันเท่อะ อยากให้คนเห็นน่ะ ว่าพี่แจมเตะบอลเก่ง นี่ดีมากค่ะเขาบอกให้เบสไปถ่ายให้
เบสเขินไหม
เขินเรื่องอะไรเขินทำไมเขินตอนนี้เหรอไม่เขิน
ทำวอล์ก
พี่หิมเขาเขินมากกว่า พี่เขินหนูปะ
ฮะ
พี่เขินหนูปะ
ไม่
สักหน่อย
เออเขินก็ได้
หยดจนน้ำไม่มีแล้วเนี่ยน้ำหมดแล้ว น้ำแบบ น้ำหมดแล้ว
นี่ไงกินอีกกินอีก
น้ำไม่ไหลแล้วนึกออกปะ
มีใครไม่เขินเบสผมถามหน่อยคนที่เล่นกับเบสอะมีไหม
หนูจะรู้ไหมว่าเขาเขินไหมไม่เคยถามว่าแบบพี่เขินหนูปะอ่ะหนูจะเล่นละครหนูจะไปอยู่ถาม
เล่นเล่นกับทอยเป็นไง
ปกติ ไม่เคยถามพี่ทอยเหมือนกันว่าเขินหนูไหม
ทอยไปเล่นด้วยไหมเวลาเวลา ทอยไปเล่นกับเบสปะ
ก็ในละครก็ต้องเล่นไงก็เล่น
ไม่ใช่แบบเล่นเล่นกันอย่างเงี้ยเล่นอย่างเงี้ยเล่นไหม
ไม่พี่ทอยไม่ชอบเล่น TikTok เวลาหนูหยิบกล้องขึ้นมาพี่ทอยจะเดินหนี
เอ๊ะทอยอยู่กับพี่ก็เล่นนะ ปั่นวะ
โอ้จะว่าเป็นเพราะหนู
ปั่น ปั่น
จะว่าว่าเพราะหนูว่างั้นเลย
ปั่นเฮ้ยจ๊อกจ๊อกมา
ใครหรอ
สวัสดีจ๊อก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 ไง
จ๊อกจ๊อกคือใครหรอ
จ๊อกจ๊อกคือเพจนี่ไงเพจที่เมาส์ฉ่ำเลยอ่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
เนี่ย จ๊อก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 เมาส์ฉ่ำ
ที่รักโอ้ยเรียกที่รักเลยอ่ะ
จ๊อกจ๊อกเขามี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 แฟนหลายคน
ช่วยดันช่วยดันละครให้หน่อยได้ไหมคะ
เขาหายไปจากพี่นานมากเลยนะจ๊อกจ๊อกอ่ะ ไปอยู่ไปแบบไปติดตามผู้ชายคนอื่น
ไปตามผู้ชายคนอื่นเป็นเรื่องปกติ
เออพี่ก็ชินกับเขาแล้ว
แต่หนูแบบถ้าได้ตามพี่แจมแล้วหนูตามตลอดเลยนะไม่ตาม
มีคนเดียวเนี่ย พูดอย่างนี้มาตั้งแต่สามปีที่แล้วแล้วก็หายไปเป็นปีแล้วก็กลับมา
อ้าวแต่ถ้าเป็นหนูหนูได้ตามพี่แจมแล้วหนูตามตลอดนะหนูไม่ทิ้งไปไหนนะ
จริงเหรอ ดีมาก
ขนาดคลิปหนูจะตัดให้ตลอดชีวิตเลย
ดีมาก
ถ้าพี่ไม่ทำทะเลาะกับหนูอะ
ทำไมทุกคนต้องทะเลาะกับเบสวะ พี่
<laughs> จริงหนูก็ไม่เคยทะเลาะกับใครเหมือนกัน
พี่ไม่เคยทะเลาะกับใครเลยนะเว้ยเอาจริง ฮัลโหลดิฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล test test ไหนฮัลโหลดิฮัลโหลไหนร้องเพลงนี้แบบตอนเด็กเคยทำปะ
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล อยากให้ใครคนนั้นมันไม่ดังหรอกเบสมันเป็นพัดลมเล็ก
อ่าไหนลองทำแบบตอนเด็กอ่า ทุกคนคะ
เบสมันมันผมพันหน้า
แล้วก็พี่เอาพัดลมมาเป่าผมหนูอ่ะ ทุกคนคะ มีสติกเกอร์อะไรให้พี่แจมเล่นอีกบ้าง หนูอยากให้พี่แจมทำเบสจะสิงพี่แจมอยู่แล้วอ้าว งั้นพี่อ่านคอมเมนต์ ตรงนี้มันไม่เห็นมันเล็ก
น่ารักเขาบอกน่ารัก อ่ากำลังอ่านอยู่ จริงเลยชอบเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยมงกุฎได้มงกุฎ โบกมือด้วยค่ะ
บ๊ายบาย
ทุกคนส่งมาอีกดิอยากเห็นไม่บอกแบบนางงามสิ นี่ช้าๆ ทุกคนเอามงกุฎมาอีก
เบสเป็นนางงามเหรอทำไมทำเป็น
เคยดูสิคะใครไม่เคยดูนางงามบ้างล่ะตอน
มิสเตอร์แกรนด์ไทยแลนด์โอ้
ตอนเด็กๆอ่ะ
โห
ทุกคนขอมงกุฎหน่อยค่ะ เดี๋ยวพอพี่แจมได้มงกุฎพี่แจมจะบ๊ายบาย
มันเฉพาะบางคนส่งได้ได้ป่ะมงกุฎเฮ้ย
อ๋อไม่เอาติดหนูสิ
เฮ้ยเบสเบสลงดิเบสเบส bye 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 ดิเออ
ไม่เอาพี่แจม งั้นพี่แจมต้องอยู่ตรงกลาง
เอาก็เบสได้ ก็เขาให้เบส
ไม่เอา เขาอยากเห็นพี่แจมทำเขาไม่ได้อยากเห็นหนูทำ
เบสเบส
ทำไมอ่ะ
น่ารักทั้งคู่เลยครับผม
อะไรให้หนู เดี๋ยวให้มันมีนะมันมีของพี่นะ
ร้อนเหรอใช่ครับ เบสเป็นมิทีนเหรอ
ไม่ได้เป็นค่ะแต่เคยประกวดตอน
เฮ้ยเหรอ
อืม เดี๋ยวเล่าให้ฟังเรื่องมันยาว
เฮ้ยพี่ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเบสแบบโหดว่ะ
เรื่องมันยาวด้วย
เบสเป็นนางแบบมาก่อนนี่ว่า เบสเป็น
หนูก็เหมือนพี่นั่นแหละ
เบสผู้อีสานเป็นไหม
ว่าเป็นค่ะว่าได้ค่ะ
ฮะ
ว่าได้นิดหน่อยหนูก็เหมือนพี่อ่ะตอนเด็กก็แบบแคทไงอ๋อ
เฮ้ย bye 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 bye
ทำไมเป็นหนูอ่ะ
รับมงรับมงเร็วรับมงรับมง bye bye ดิ เออ
ทำไมอยากให้พี่แจมทำอ่ะไม่มันไม่อ่านหน้าพี่แจมเฉย
ก็เขาส่งให้เบส เขาส่งให้เบสไง
เอาทุกคนส่งใหม่หนูจะออกจากเฟรม
เขาไม่ส่งมาแล้ว
ก็หนูอยากให้พี่แจมทำอ่ะ
เขาไม่ส่งมาแล้ว ทุกคนหนึ่งทุ่มนะครับวันนี้นะครับหนึ่งทุ่มนะครับแล้วก็พรุ่งนี้หกโมงเย็นนะ ห้ามลืมหกโมงเย็นไปบอกชาวบ้านบอกเพื่อนบ้านด้วยคนที่ดู ว่าละครตามหารักที่เธอลืมอ่ะมาหกโมงเย็น เฮ้ยอันนี้มันเป็ดนี่ว่ะ
อันนี้ คืออะไรอ่ะทำไมเป็ดทำอย่างเงี้ย
ปากเป็ดไง ไม่ปากเป็ดนี้
อืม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 
ทำเฮ้ย
อะไรเขาทำเป็น
ไม่ไม่มันต้องมีมันต้องมาก่อน
อืม อืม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  อืม
ทำไม่เป็น
ทำปากจูก่อน แล้วนอนนอนปากจูลง
ทำไม่เป็น วันนี้กล้องก็มานะแต่ว่ากล้องอยู่ไหนไม่รู้
พี่ก้อง introvert มาก
มันร้อน
แบบ
เฮ้ย
พี่แจมต้องโบกมือโบกมือโบกช้าๆเป็นนางงาม ขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่ให้ได้ตำแหน่งค่ะ
ได้มงกุฎเพชรเลยนะ
<laughs>
เบสจะขี่คอแจมละ
นี่ไงก็อยู่ห่างออกมาแล้วเนี่ย ทำไมคะไม่อยากให้ใกล้หรอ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 
กล้องทำไม ผู้ประชดเขาทำไมเนี่ย กล้องต้องมาไลฟ์
หนูว่าหนูไม่ได้ใกล้เลย
โบกมือเหมือนจราจรเลย พ่อผมเป็นตำรวจครับ
เอ้ยพี่เอ้ยไปแล้วพี่แจ๊คโบกมือเร็ว โบกช้าๆดิอย่างเงี้ย เบาๆเบาๆกว่านี้ แล้วยิ้มด้วยนางงามอะไรเงี้ยนางงาม ดีมาก
น้องเบสหน้าใสมาก
อ่ะจริงไหมคะพี่ลองมองหน้าหนูหน่อยค่ะ
ฟิลเตอร์ครับมีใส่ฟิลเตอร์เข้าไปครับ
คือจะมองหน้าหนูไม่ได้เลยสบตาไม่ได้เลย
โหมีแบบอัดซ้อนอัดอีก อัดนี่ซ้อนนี่
มีกล้องเบื้องหลังด้วยนะ
มีซ้อนข้างหลังต่ออีก
โมเมนต์ดีมาก
ทุกคนชอบ
วันนี้มีถ่ายอีกเปล่ามีครับ
โมเมนต์ดีมาก ทีมงานบอก
พี่อะไรนะพี่น้ำกับพี่หินกับน้องน้ำ
โมเมนต์ดีมาก
พี่หินกับน้องน้ำค่ะ
โอ้
ใช่พี่หนุ่มน้องน้ำ
ตอนนี้มากกว่าทุกคนจิ้นก็คือคนในกองจิ้นตอนเนี้ย
เออ
เนี่ยกองฝั่งนู้นก็มี
ซ้อน
แอบถ่ายกันเต็มเลย
แล้วก็มีอีกคนหนึ่งถ่ายน้องซ้อนแล้วอีก ไลฟ์นานยังสักพักแล้วครับ
พี่หินทำไมเอาพัดลมทำอย่างนั้นน่ะ เอาทำไม
อะไร มันเย็น
โอ้แล้วเย็นคนเดียวเลย อยู่ๆก็เอาพัดลมคว่ำลงใส่ขาตัวเองคนเดียว เดี๋ยวมันก็พัง
เหมือนเลยอะ
นั่นน่ะพูดดีๆเหมือนอะไรพูดดีๆพูดดีๆ
ไลออนคิง
ทำไมเขาหัวหนูฟูเหมือนสิงโตเหรอ No เคยเล่นปะ
ไม่เคย
พี่แจมเมาส์พี่ก้อง
แจมเมาส์พี่ก้องหน่อยกล้องเหรอไม่ค่อยมีอะไรเมาส์กล้องเขาแบบมันเงียบๆอะไอ้กล้องอะ
มีคนบอกว่าน้องเบสไปงานวันเกิดพี่แจมด้วยนะ
กล้องคุณก้องเขาเงียบมาก
พี่เกิดแล้ววันเดือนนี้เหรอ
อืมปีหน้าเนี่ย
ไปยังไงเนี่ยปีหน้าไม่มีละครนะไม่ได้ไปนะ
คือต้องมีละครถึงจะไปได้อย่างเงี้ยเหรอ
อ้าวแล้วแฟนคลับพี่จะว่าไหม
ไม่เอาไว้ถ้าเดี๋ยวพี่ชวนเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคิวตรงกันเดี๋ยวค่อยไปถ้าเกิดว่า
เดี๋ยวแฟนคลับพี่ก็ว่า
ไม่มีใครว่าหรอก เฟิร์นก็ไป
อ๋อโอเค
ปีแล้วเฟิร์นก็ไป ก็แล้วแต่ไม่ไม่ถ้าน้องว่างก็ก็ไปได้แต่ว่าแบบถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไร
พูดขนาดนั้น
ไม่จริงๆอันเอาจริงๆถ้าใครไม่ว่างพี่ก็ไม่ใครไม่ว่างจะบังคับเขาไปทำไม
ไปไปไปหนูจะไปหนูจะไปกรีดพี่หน้าเวทีหนูจะทำพวงมาลัยไปคล้องคอตอนที่ร้องเพลงเลย
เขาบอกว่าเขาจะมาทำโปรเจกต์ใต้ตึก G ตึก จี เอ็ม เอ็ม
หนูจะไปถ่ายรูปกับบิลบอร์ดนั้นด้วย
แต่ว่าทุกคนแบบไม่ต้องทำเยอะหรอกมันเปลืองตังค์จริงๆเอาแค่แบบพอดี ก็พอแล้วมันแพง เออทำแบบพอดีพองามก็พอแล้วไม่ต้องไปทำอะไรเยอะมันเปลืองตังค์ เอาตังค์ไปทำอย่างอื่นดีกว่า
ก็เขาอยากให้ก็เขารักของเขา
ไม่เข้าใจเราก็เป็นห่วงไง แฟนคลับมีเงิน
แฟนคลับมีเงิน เลิศค่ะ
อยากรวยแบบนี้บ้างจัง
ผู้หญิงเรามันเป็นผู้หญิงเราหาเงินมาทั้งชีวิตเพื่ออะไรเพื่อผู้ชายหล่อถูกต้องเดินมาถูกทางแล้วทุกคนนั่นแหละทางเดินของเบสคำสิงห์ต้องเป็นแบบนั้น
อยากรวย อยากรวยแบบนี้บ้างจังเลย
พวกเรามันเจ๋งพวกเราจับมือกัน พวกเราพวกเดียวกันพวกเรามันเลิศ
อยากรวยแบบนี้บ้างจังเลย
เสียเงินกับอะไรก็ได้แต่เสียเงินกับผู้ชายเราต้องโซ่พวกเรามันเลิศ
อยากรวยแบบนี้จังเลย
มีไปเป็นไอดอล ทำต่อไปพี่ผ่านมาแล้วครับน้อง
ถูกต้องกับผ่านหลายเรื่องเลย อะไร เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อยากรวยแบบนี้จังเลย
พี่แจมนี่หนูชวนพี่แจมอยู่ค่ะ
พี่แจมขับปอร์เช่อ่า
ว่าให้พี่แจมไปขับรถ
พี่แจมไม่มีเงินไปซื้อปอร์เช่ขนาดนั้นค่ะ
ไม่หนูจะให้พี่แจมหนูมีคอนเทนต์ให้พี่แจมขับ
เฮ้ยแต่
พอร์ชหนู
โหพี่อยากได้อ่ะ พี่ขอต่อได้ไหมซื้อต่อได้ไหมพี่ผ่อนให้
ลองขับก่อนว่าถูกใจไหม
ถ้าถูกใจให้เลยปะ ให้ซื้อเลยปะ ให้ผ่อนเลยไหม
หนูก็ไม่เคยซื้อรถให้ผู้ชายขนาดนั้นนะ
อ้าวพี่ผ่อนต่อ พี่ผ่อนให้เบส
ไปลองไปขับก่อนหนูมีคอนเทนต์ว่าหนูจะให้พี่แจมขับรถพอร์ชของหนูแล้วก็ทำถ่ายลง TikTok ค่ะ
พี่พี่ซื้อต่อเบส
ซึ่ง ไปลองขับก่อนอย่าเพิ่งซื้อ
อ่าถ้า